สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่ง ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือการออกแบบวงจรขยายแบบ Common Emitter เราจะไล่ดูกันตั้งแต่ทฤษฎีพื้นฐาน ไปจนถึงการสร้างวงจรจริงกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ทำความเข้าใจว่าวงจรขยายคืออะไร แล้วก็ไปดูขั้นตอนการออกแบบที่ถูกต้อง จากนั้นก็จะมีสูตรลัดมาฝากกันด้วย และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่า วงจรที่เราออกแบบมาเนี่ย พอเอาไปใช้งานจริงแล้วผลจะเป็นยังไง เอาละครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับพระเอกของเราในวันนี้กันก่อน ว่ามันทำหน้าที่อะไร แล้วก็มีลักษณะเฉพาะตัวอะไรที่น่าสนใจบ้าง พูดง่ายๆก็คือหน้าที่หลักของมันคือการขยายสัญญาณครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สัญญาณเสียงเบาๆ ที่มาจากไมโครโฟนเนี่ย มันมีกำลังน้อยมาก วงจรนี้ก็จะรับสัญญาณนั้นเข้ามา แล้วก็ขยายให้มันมีกำลังมากขึ้น มากพอที่จะเอาไปขับลำโพงให้มีเสียงดังออกมาได้นั่นเองครับ แต่มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือสัญญาณที่ออกมาจากวงจรนี้เนี่ย มันจะกลับหัว หรือที่ในทางเทคนิคเราเรียกว่ากลับเฟส 180 องศา แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะสำหรับสัญญาณเสียงแล้วเนี่ย หูของคนเราแยกความแตกต่างตรงนี้ไม่ออกเลย ทีนี้ก่อนที่เราจะให้มันขยายสัญญาณได้เนี่ย มันมีขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ที่ต้องทำก่อนครับ นั่นก็คือการเตรียมความพร้อมให้กับตัวทรานซิสเตอร์ หรือที่เรียกว่าการ bias กระแสตรงหรือ DC biasing ครับ คำถามคือทำไมเราต้องทำแบบนี้ด้วย คำตอบก็คือตัวทรานซิสเตอร์เองนี่แหละครับ มันมีเงื่อนไขของมันอยู่ มันไม่ได้พร้อมที่จะขยายสัญญาณให้เราตลอดเวลา เราต้องปรับจูนให้มันไปอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมก่อนครับ ลองนึกภาพว่าทรานซิสเตอร์มันมีโหมดการทำงานอยู่ 3 โหมดนะครับ คือโหมดหยุดทำงาน โหมดทำงานเต็มที่ แล้วก็โหมด Active ซึ่งโหมดที่เราต้องการจริงๆ มีแค่โหมดเดียวเท่านั้น ก็คือย่าน Active เนี่ยแหละครับ เพราะมันเป็นย่านเดียวที่ให้การขยายสัญญาณที่คมชัดไม่ผิดเพี้ยน การ bias ก็คือการจัดให้สัญญาณของเราเข้าไปอยู่ในย่านนี้นั่นเอง เป้าหมายของเราก็คือการหาจุดที่สบายที่สุดให้มันอยู่ครับ หรือที่เรียกว่าจุดทำงานขณะพัก ถ้าเราตั้งจุดนี้ไว้ตรงกลางพอดีเป๊ะ มันก็จะทำให้สัญญาณของเรามีพื้นที่ในการแกว่งตัวได้เต็มที่เลย ทั้งฝั่งบวกและฝั่งลบทำให้เราได้เสียงที่ดังที่สุด โดยที่ยอดคลื่นไม่ถูกตัดจนเสียงเพี้ยนไปค่ะ โอเคครับ มาถึงส่วนที่สนุกที่สุดแล้ว นั่นก็คือการลงมือออกแบบจริงๆ เราจะมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนความต้องการของเรา ให้กลายเป็นวงจรที่ใช้งานได้จริงทีละขั้นตอนได้อย่างไร เรามีแผนการทำงาน 5 ขั้นตอนง่ายๆ ครับ เริ่มจากกำหนดโจทย์ก่อนว่าเราอยากได้อะไร จากนั้นก็คำนวณหาค่าตัวต้านทานหลัก 2 ตัว ที่กำหนด impedance กับอัตราขยาย แล้วก็ไปออกแบบวงจร bias ให้มันเสถียร ปิดท้ายด้วยการเลือกตัวเก็บประจุให้เหมาะสมครับ ก่อนจะสร้างอะไรเราก็ต้องมีโจทย์ก่อนใช่ไหมครับสำหรับโปรเจกต์ตัวอย่างของเราวันนี้ โจทย์ก็คือเราจะใช้วงจรนี้กับแหล่งจ่ายไฟ 9 โวลต์ ต้องการ output impedance ที่ 10 k โอห์มและอยากได้อัตราขยายแรงดันที่ 10 เท่าค่ะ พอเราได้โจทย์มาแล้วเนี่ย ตัวต้านทานตัวแรกที่เราจะรู้ค่าได้ทันทีเลยก็คือ RC หรือตัวต้านทาน collector ครับ เพราะค่าของมันจะใกล้เคียงกับ output impedance ที่เราต้องการมาก แล้วพอเรารู้ RC ปุ๊บ การหา RE หรือตัวต้านทาน emitter ก็ง่ายนิดเดียวเลยครับ เพราะอัตราขยายมันก็คืออัตราส่วนระหว่าง RC กับ RE นั่นเอง ในขั้นตอนที่ 4 ที่เราจะออกแบบวงจร bias เนี่ย มีเคล็ดลับดีๆ ที่วิศวกรเขาใช้กันมานานแล้วครับ นั่นก็คือการออกแบบวงจรแบ่งแรงดัน ให้มีกระแสไหลผ่านมากกว่ากระแสเบสของทรานซิสเตอร์อย่างน้อย 10 เท่า การทำแบบนี้มันจะทำให้วงจรของเรานิ่งหรือแข็งมากครับ คือไม่ว่าตัวทรานซิสเตอร์แต่ละตัวจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปบ้าง หรือค่าเบต้าจะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆ วงจรโดยรวมก็จะยังทำงานได้คงที่ และเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้ครับ ถึงแม้ว่าวิธีที่ผ่านมาจะ work มากสำหรับการออกแบบนะครับ แต่มันก็ยังมีทางลัดที่เร็วกว่านั้นอีก โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการออกแบบวงจรที่มีอัตราขยายสูงๆ แล้วถ้าเราอยากได้อัตราขยายที่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดดล่ะ มีเทคนิคหนึ่งครับ ง่ายนิดเดียวเลย นั่นก็คือการเพิ่มตัวเก็บประจุเข้าไปตัวหนึ่งเพื่อทำบายพาสที่ตัวต้านทาน RE เจ้าตัวเก็บประจุนี้จะทำตัวเหมือนเป็นทางลัดให้กับสัญญาณ AC เท่านั้น ทำให้วงจรมีอัตราขยายสูงขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะ และพอเราทำแบบนั้นแล้ว เราก็จะมีสูตรลัดที่เจ๋งมากๆเลยครับ มันทำให้เราประมาณค่าอัตราขยายสูงสุดที่เป็นไปได้ของวงจรได้ง่ายมากๆ แค่วัดแรงดัน DC ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน RC แล้วก็หารด้วยค่าคงที่พิเศษตัวหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วตัวเลขพิเศษที่ว่านั่นก็คือ 26 มิลลิโวลต์ครับ นี่คือค่าแรงดันความร้อนของทรานซิสเตอร์ซิลิคอนที่อุณหภูมิห้อง จำตัวเลขมหัศจรรย์ตัวนี้ไว้ให้ดีเลยครับ มีประโยชน์มาก เอาละครับ ทฤษฎีก็แน่น สูตรลัดก็มีแล้ว แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วของจริงล่ะ มันจะทำงานได้เหมือนกับที่เราคำนวณไว้ในกระดาษหรือเปล่า เรามาดูกันครับ และนี่คือผลที่ได้ครับ จะเห็นว่าค่าที่เราคำนวณไว้บนกระดาษ ค่าที่ได้จากการจำลองในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ค่าที่เราวัดได้จากวงจรที่เราต่อขึ้นมาจริง ๆ บนเบรดบอร์ดเนี่ย มันใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยนะครับ อย่างอัตราขยายที่เราตั้งเป้าไว้ที่ 10 ก็วัดได้จริงที่ 8.9 ซึ่งถือว่าน่าพอใจมากครับ ตรงนี้มันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าถึงแม้การออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์มันจะไม่ได้เป๊ะๆเหมือนในตำราทุกครั้ง มีความคลาดเคลื่อนบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่กระบวนการที่เราทำตามมาทั้งหมดเนี่ย มันเชื่อถือได้ และให้ผลลัพธ์ที่นำไปใช้งานได้จริงครับ สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันก็กลับมาสู่คำถามสำคัญของการเป็นวิศวกรเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของ trade off หรือการต้องเลือก ในโลกความเป็นจริง เราไม่สามารถมีทุกอย่างที่ดีที่สุดได้พร้อมกันเสมอไประหว่างอัตราขยาย ความเสถียรหรือประสิทธิภาพ มันมักจะต้องมีการแลกเปลี่ยนบางอย่างเสมอ และนี่ก็คือโจทย์ที่ท้าทายและน่าสนุกที่สุดในการออกแบบครับว่า เราจะเลือกอะไร และจะยอมแลกอะไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับงานของเรา